สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราคามันอีกนะครับผมในช่วงนี้นะครับราคามันกำลังขยับปรับขึ้นนะครับ หลายๆ ร้านนะครับ ปรับขึ้นทะลุ 2 บาทแล้ว หรือว่าไปยืนอยู่ 2 บาทนะครับพี่น้องเป็นสัญญาณที่ดีครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่ผมว่าในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา 3 บาท กว่าแน่นอนนะครับผมฟันธงไว้เลยนะครับ บางท่านนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าถ้าบ่ถึง 3 บาทขอให้ออกมาขอโทษเด้อเพิ่นว่าได้ครับบ่มีปัญหาครับ ผมเป็นคนตรงๆนะครับ ถ้าผมเว้าแล้วนะครับบ่เป็นคือคำเว้า ผมก็สิออกมาลงคลิปขอโทษนะครับบ่มีปัญหาครับผมแล้วนะครับในราคามันในช่วงนี้นะครับ เบิงกำลังตื่นโตนะครับกำลังปรับขยับขึ้นนะครับ มันเป็นช่วงที่แต่ช่วงหน้าฝนนะครับ พี่น้องสังเกตถ้ากลุ่มใดที่เฮ็ดสวนมันนะครับถ้าช่วงฝนตก ราคามันตกแน่นอนครับบ่ว่าแตลาดใดบ่กล้ารับซื้อดอกนะครับ3 บาท 4 บาทบ่กล้ารับซื้อแม้แต่โรงงานก็บ่ซื้อนะครับ เป็นหยังมันเนี่ยถ้าโดนฝนนะครับ แป้งเปอร์เซ็นต์แป้งจะต่ำ นะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้งจะต่ำสองนะครับตัดลำมันไว้ลักษณะนี้ครับพี่น้องถ้าทิมไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แป้งเปอร์เซ็นต์แป้งจะลดลงทันทีนะครับถ้าผู้ใดเฮ็ดสวนมันนะครับถ้าเฮ็ดสวนมัน นำมันออกไปขายขุดมันไปขายแต่ผู้ใดมาตัดลำลักษณะนี้ทิมไว้เป็นเดือน 2 เดือนนะครับ มันเฮาเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งจะลดลงแน่นอนนะครับ ถามผู้ใดก็ได้ผู้ใดที่เพิ่น รับซื้ออยู่นำร้านหรือนะครับรับซื้ออยู่นำร้านหรือโรงงานนะครับถ้ามาตัดไว้ลักษณะนี้นะครับถ้าบ่ถอนออกนะครับหรือว่าขายล่ำไปแล้ว 2 เดือน 3 เดือนกับเพิ่งมาถอนออก นั่นคือเปอร์เซ็นต์แป้งจะลด 2 ตัวที่เฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์แป้งลดก็คือช่วงในฝนตกนะครับช่วงฝนตกนะครับเฮ็ดให้ราคามันเนี่ยบ่เคยดีจักเทื่อนะครับหน้าฝนเนี่ยนะครับ พี่น้องท่านใดเคยได้ขายมันได้ในราคา 3 บาท 4 บาทบ่ในช่วงหน้าฝนบ่มีครับนะครับเต็มที่ก็บ่เกินบาทกว่าๆครับหรือว่าบืนขึ้นใส่ 2 บาท แต่ในช่วงนี้นะครับราคามันเฮาเนี่ยกำลังปรับโตขึ้นนะครับผมกับอีกบางคนเพิ่นว่า มันเป็นไปบ่ได้ดอกราคาล้านเพิ่นสิซื้อ3 บาท 3 บาทกว่าประเทศจีน เพิ่นงดจะบ่ซื้อของเฮาแล้ว เพิ่นว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้อง เฮาปลูกมันอาชีพปลูกมันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดขายให้แต่ประเทศจีนนะครับผมก็เว้าหลายรอบแล้วบ่จำเป็นต้องเฮ็ดขายแต่ประเทศจีน เป็นหยังประเทศอื่นเพิ่นก็ซื้อคือกันนะครับวัตถุดิบจากประเทศไทยเพิ่นก็ต้องการคือกันเฮาก็แบ่งขายให้ประเทศที่เพิ่นต้องการนะครับประเทศที่เพิ่นมีอีหยังมารองรับแล้วเฮาก็บ่เฮาก็ถอยออกนะครับ มันบ่มีประเทศใดที่มาผูกขาดนะครับในการค้าขายกันคือกันนะครับพี่น้องพี่น้องเฮ็ด ของขาย ผู้นี้บ่ซื้อก็สิเซาเฮ็ดเซาขายซะบ่เนี่ยครับความเปรียบเทียบของผมเฮาก็ต้องหาคู่ที่เพิ่นมาซื้อใหม่นะครับประเทศที่เพิ่นจะเข้ามาซื้อเฮาต้องเปิดใจนะครับหรือว่าออกหาประเทศที่เพิ่น ต้องการผลิตภัณฑ์ของเฮานะครับ เพื่อไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับผม กะห้ามความคิดของแต่ละคนบ่ได้คือกันนะครับแต่ว่าในช่วงนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาราคามันเฮาดีโตสูงแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่ามันเนี่ย มันบ่เต็มร้อยบ้านเฮาเฮ็ดเนี่ยบ่เต็มร้อยเป็นหยังจะวางซั่น โรคภัยก็หลายเดี๋ยวก็เจอภัยแล้งเดี๋ยวก็เจอพายุฝนเฮ็ดให้มันเน่านะครับตอนนี้ มันเฮาเนี่ย บ่เพียงพอนะครับ ต่อ การที่โรงงานเพิ่นจะ รับเข้าไปนะครับผลิต วัตถุดิบส่งออกต่างประเทศหรือว่าผลิตในบ้านเฮาเนี่ยยังบ่เพียงพอ จังว่าเพิ่นได้หันไปซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามานะครับผมนี่คือเหตุผล แต่ถ้าสมมุติว่าของเฮามีคุณภาพนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งดีนะครับแล้วมันเฮามีเพียงพอรับประกันเลยว่าเพิ่นบ่ไปซื้อดอกนะครับผมบ่ไปซื้อเข้ามาแน่นอนนะครับผมราคามันเฮาก็จะดีขึ้นนะครับทางรัฐบาลเพิ่นก็อาจจะ บ่ให้นำเข้าก็ได้นะครับถ้าผลิต ถ้ามันเฮานี่ผลผลิต เพียงพอนะครับที่จะป้อนโรงงานนะครับมันก็หลายๆเหตุผลนะครับหลายๆเหตุผลคือในช่วงนี้นะครับราคามันน่ะกำลังปรับโตขึ้นนะครับกำลังปรับโตดีนะครับ บางร้านเนี่ยก็ยืนอยู่2 บาทแล้วครับพี่น้องนะครับแต่ว่าบางร้านอาจจะทะลุนะครับผมกะคอมเมนต์เข้ามาบอกได้ครับหลายๆจังหวัดนะครับตามร้านทั่วไปตามร้านหมู่บ้านเพิ่นซื้อราคาจักบาทกับคอมเมนต์เข้ามาบอกข่าวกันนะครับผมบ่เป็นหยังนะครับสื่อสารกันนะครับหลายๆจังหวัดที่เพิ่นซื้อในราคาอาจจะสูงขึ้นถึง2บาท50หรือจะทะลุ3บาทแล้วหรือโรงงานใดที่เพิ่น ซื้อทะลุถึง4บาทก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ส่วนใหญ่นะครับผมศึกษาเบิ่งแล้วก็แถวแถวชัยภูมินะครับจะซื้อสูงกว่านะครับในโรงงานนะครับโรงงานทั่วไปนี่นะครับโรงงานที่เพิ่นรับซื้อมันสำปะหลังหัวมันสดเนี่ย ผมจะ อยู่ประมาณ ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ4บาทกว่านะครับชัยภูมิมาอันดับหนึ่งนะครับปีนี้ก็คงจะ บ่รอดจาก ชัยภูมินะครับจังหวัดชัยภูมินี่มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่ซื้อมันในราคาแพงนะครับหรือโรงงานที่กระจายไปตามจังหวัดต่างๆนะครับอาจจะซื้อหน่อยถอยลงนะครับเพราะว่าอาจจะบ่มีคู่แข่งหลายนะครับราคามันก็ยืนอยู่ ปีที่แล้วนะครับตามร้านทั่วไปก็ ซื้ออยู่ประมาณ3บาท50นะครับ3บาท50 3บาท80นะครับผม ปีที่แล้วก็ถือว่าราคามันดีแต่ราคามันน่ะผมจะบอกไว้ก่อนนะราคามันเนี่ยมันบ่ได้คงที่เด้มวนว่าปีที่แล้วนี่เพิ่นซื้ออยู่เบิดปี3บาท50เด้พี่น้องเพิ่นก็มีจังหวะมีช่วงของเพิ่นคือกันนะครับผมบางคนถอนออกช่วงจังหวะ2บาทบางคนถอนออกช่วงจังหวะ2บาท80ก็มีคือกันนะครับราคามันเนี่ยเขายึด ราคาที่ซื้อสูงสุดนะครับของปีนะครับปีที่แล้วนะครับแถวภาคอีสานก็ซื้ออยู่ประมาณ3บาท50นะครับตามร้านทั่วไปหรือถึง3บาท80นะครับแต่ว่าหม่องโรงงานที่วัดแป้งนะครับซื้อทะลุถึง4บาทกว่านะครับ ทะลุไปเกือบ5บาทนะครับพี่น้องปีที่แล้วนะครับปีนี้นะครับ ก็คือเก่านะครับผม สำรวจเบิ่งพื้นที่ต่างๆก็มี มันเฮาก็เป็นโรคใบด่างแน่นะครับ แล้วก็ตายแน่ ปลูกบ่เกิดแน่นะครับ หลายๆอย่างปลูกยากนะครับ ตั้งแต่ผมปลูกคือสองรอบสามรอบแล้วนะครับผม มันเฮาเนี่ย จักหน่อยก็โดนฝนนะครับ มันเน่าหลายอย่างหลายแนวนะครับ คล้ายๆกันกับปีที่แล้วนะครับ คล้ายๆกันกับปีที่แล้ว ปีนี้ราคามันเนี่ย เดือนพฤศจิกาธันวา จับตามองเบิ่งนะครับ ผมคาดว่า3 บาท 50แน่นอนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ สิงหานี่นะครับ ราคามันเริ่มดีดโตขึ้น 2 บาทแล้วนะครับ พี่น้อง เริ่มดีดโตขึ้น 2 บาทแล้วนะครับ ราคามันมันมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติของเพิ่นนะครับ ครับ สรุปแล้วนะครับ มาเว้าเรื่องราคามันมื้อนี้นะครับ ผมกะ ราคามันยังบอกคำเก่าว่า 3 บาทกว่าแน่นอนนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาครับผม ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ